สิ่งที่ไม่เหมือนใครที่ไหนอย่างหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของร้านนี้นะครับกับร้านยำคุณแม่เนี่ยนะฮะก็คือเป็นร้านที่ก่อนหน้านี้เป็นบริษัททัวร์จ้ะ
อ่ะ ฮะ
หรือบริษัทนำเที่ยวถูกไหมฮะ
คะ
ใช่ครับใช่ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะว่าแล้วมันยังไงมันกลายมาเป็นร้านยำที่จริงจังเถิดเทิงได้ขนาดนี้
คือคือเราทำธุรกิจท่องเที่ยวนะครับเป็นเอาบาวแล้วก็คือเป็นต่างประเทศโดยล้วนเลยเป็นทั้ง wholesale ด้วยและเป็นทั้งเอเจนซี่ด้วย
ครับ
พอวันนี้เนี่ยพอวิกฤตมันเป็นแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าในประเทศยังพอมีทัวร์ได้ใช่ไหมครับวันนี้ถ้าต่างประเทศนี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับ
จบ
ทั้ง inbound outbound ตายหมดนะ
ออกไม่ได้เลย ครับออกไม่ได้เลยแล้วทีนี้เด็กๆก็ ชอบทานยำเราก็ไปชิมยำกันไปเรื่อยๆชิมไปชิมมาเฮ้ยเราน่าน่าจะเปิดยำนะแฟนผมก็ไปเรียนออนไลน์เกี่ยวกับสูตรยำมา
อ๋อก็ search หาแล้วก็เรียนออนไลน์เลย
ครับพอพอพอเรียนออนไลน์มาสักสักพักหนึ่งเราชิมแล้วก็รู้สึกว่ายัง มันยังไม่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 ใช่
มันยังขาดขาดเกินเกิน
ก็เลยเอาสูตรเนี่ยครับสิบเอ็ดสูตรเลย
Search มา สิบเอ็ด สูตร
เอ่อเรียนมาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแจงน้ำตาลมากน้อยอะไรก็แล้วแต่ลดกันไปลดกันมาสิบเอ็ดสูตรแล้วก็มาแจงเรามาเสร็จปุ๊บแล้วก็สุดท้ายเลือกมาสี่สูตรให้เพื่อนๆบริษัททัวร์ให้พวกเอเจนซี่ช่วยกันชิมแล้วก็ฝากไปส่งเขาไปเรื่อยๆนะครับกลายเป็นว่าได้สูตรหนึ่งที่ complete จนถึงทุกวันนี้ครับ
หนึ่งสูตรเดียวที่ดีที่สุดนั้นระยะเวลาเท่าไหร่
เดือนกว่าๆครับเดือนกว่า
เร็วมาก
อุ้ยอุ้ยเร็วมากคิด
เร็ว
ๆต้องต้องรีบทำเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงเกี่ยวกับ
เร็วทำเร็ว
เรา
เงินเดือนน้องๆผมไม่ได้เอาน้องๆออกเลย
เรามีพนักงานกี่คนนะครับ
ตอนแรกมีประมาณห้าสิบท่านครับ
โอ้เยอะนะ
ครับก็คิดว่ายำเนี่ยน่าน่าจะน่าจะเป็นทางออกของเรา
อ่า ในในแก๊งที่ยังอยู่ด้วยกันใครทำอะไรได้เอามาเสนอ
ใช่ใช่ครับ ใช่
นี่นี่นี่คืออะไรลำไยเหรอข้าวเหนียวเปียกลำไย
ใช่ ครับครับข้าวเหนียวเปียกลำไย
อันนี้คือ
เปียกปูนกะทิสดครับ
เอ่อเปียกปูนกะทิสดครับ
อันนี้เป็นปูไข่ดองน้ำปลากวน
อุ้ย
เป็นสูตรของที่ร้านเลยครับ
เห็นบอกว่าเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูที่เปลี่ยนชีวิตเลยคือเป็นเมนูที่ทำให้ร้านจะเรียกว่าดังขึ้นมาหรือว่าเป็นที่รู้จักขึ้นมาแล้วก็ฮิตขึ้นมาคือเมนู
ยำคอหมูทอดครับ
ยำคอหมู
ยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
มา
ด้วยเนื้อหมูที่เราเลือกมาครับเป็นส่วนที่มีมันน้อยแล้วก็เป็นสูตรหมักของเราโดยเฉพาะครับผม เวลาทอด
เราเราหมักหมูก่อน
ใช่ครับผม
ใช่ เวลาทานกับน้ำยำมันก็จะเข้าเข้ากัน
เวลาทานกับน้ำยำมันจะเข้ากัน
นอกจากแบบไฮไลท์ตัวนี้แล้วมีตัวไหนเป็นพิเศษที่อยากพูดถึงอีกเชิญจะเต็มที่
ยำแซลมอน
จะเป็นยำแซลมอนครับอันนี้แซลมอนเรานำเข้ามาจากประเทศนอร์เวย์
โอ้โห หนาแน่น
อร่อยมากชิมแล้ว
ใช่ครับ
ขอชิมแล้วเหรอ
มี
มันเนื้อมันเด้ง
อ่ะแล้วต่อต่อ
มียำแซลมอนครับและอันนี้จะเป็นยำเจ้าสมุทร
เจ้าสมุทร
โอ้โหมาเต็มอ่ะ
ยำใช่ครับจะมีปูม้ามีกุ้งมีหอยแครงแล้วก็ มีปลาหมึกครับผม
อืม
เลือกได้ค่ะแบบสุกหรือว่าแบบดิบก็ได้
อืม
ใช่แล้วแต่ลูกค้า
แล้วก็มีมีหอยนางรมด้วยนะจ๊ะปุ้ยฝ้ายอยากส่งให้แฟน
มีหอยนางรมแซ่บครับ
สุ
นิดนึงไหม
ผม
ราษฎร์ครับสุราษฎร์จากสุราษฎร์
เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์
ที่เป็นอาหารทะเลนี่ส่งลงจากจากใต้ขึ้นมาหมดเลยครับ
อ๋ออันนี้ค่ะ
อันนั้นคือยำไข่แมงดา
อันนี้อะไร
ตรงหน้าพี่
ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ฝ้ายใช่ครับเป็นยำไข่แมงดา
อุ้ยอร่อยชิมแล้วพี่อันอร่อย
ลองไหมครับ
มา
มาก
ยำไข่แมงดายอดมะพร้าวอ่อนไม่เผ็ดมากค่ะ
เป็นตัวเลยอ่ะ อ๋อเหรออย่างอย่างถ้าเป็นยำไข่แมงดายำมะพร้าวอ่อนเนี้ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ราคา
ฉะนั้นราคาครับ
อ่าสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
ฮะมาทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอ
เลิศมากเลยอ่ะอ่ะให้ฝากอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับช่องทางในการสั่ง
อุ้ยถูกมาก
Delivery อะครับเป็นเบอร์ของเราเองหรือว่าแอปได้บอกเลยฮะทางไหนจากชิมกันละ
แอปพลิเคชัน
ถ้าเป็นช่อง ทางในการติดต่อครับก็ Facebook ยำคุณแม่แล้วก็จะเป็นทาง ไลน์ แมน ทางแก๊ป ครับผม
เห็นบอกว่าร้านนี้เริ่มต้นคือเริ่มต้นจากช่วงโควิดแล้วก็ Delivery ส่งต่างๆจนแบบได้กระแสตอบรับที่ดีงามมากช่วงนั้น
ใช่ครับเพราะว่าช่วงโควิดอ่ะเราทำงานนักบินกันแล้วก็ รายได้มันลดลงไปเราก็เลยหาอะไรทำเสริมทดแทนรายได้ที่มันหายไปครับผม
ทั้งคู่เลยเหรอเป็นนี่เป็นนักบินกันหมดเลยป่ะใช่อ๋อทั้ง
ใช่ครับผม
นักบินสองคนค่ะ
สามคนอ๋อสองคน
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่คนนี้เป็น
อืม
ผู้จัดการ
dispatch ครับผม dispatch เหมือนเป็นนักบินเอกสารมาก่อนครับคือเป็นคนเตรียมเอกสารให้
เป็นเป็นอะไรนะ
เป็น dispatcher
กับนักบินมาก่อน
อ๋อ dispatcher
แต่ว่าแต่ว่าเลิกเลิกทำแล้ว
อืมก็คือตอนนี้มาโฟกัสตรงนี้เลย
เลิกทำแล้วก็ มามาดูแลร้านสีขมิ้นให้น้อง
อืม
แล้วก็พอช่วงเกิดสถานการณ์โควิดน้องก็คิดว่าเอ้ยจะแตกลายอะไรดีเพื่อหารายได้พิเศษเพิ่ม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเออพี่นิ่มถนัดเรื่องแบบมีฝีมือเรื่องทำกับข้าวทำอาหาร
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเรามาช่วยกันหาสูตรปรับสูตรก็คือเอาสูตรมามาเทสมาลองมาปรับ
ใช่
ปรับปรุงแก้ไขจนแบบถูกปากทุกคนแล้วแล้วลูกค้าโอเคคือจะไม่หวานมากแต่ว่าจะไม่ขาดรสชาติของความหวานที่เป็นขนมไทยแต่
ค่ะ
อืม
จะจะจะรสแบบหวานกลมกล่อมพอดี
อืม
ค่ะ
ง่ายๆก็คือเอาเอาสูตรชาววังที่มีอยู่มาปรับลดความหวานอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มความละมุน
คราวนี้ คราวนี้เอกลักษณ์มันก็คือเรายืนอยู่ตรงนี้เรายังได้กลิ่นขนม
ให้ทานง่าย
ใช่ใช่
เลยอ่ะมันหอมมากเลยดูตั้งแต่ฝั่งของฝ้ายดีกว่าว่ามีอะไรบ้างใช่ใช่
อยากกินอ่ะ ฝั่งนี้ เขาบอกว่าเป็น signature ของที่ร้านตัวนี้เด่นมากคืออะไรคะ
ครับผม ตัวนี้เป็นสาคูสาคูต้นแล้วก็ผลพรรคตาลครับก็จะเป็นสาคูแท้จากต้นสาคูครับผม
อืม
ซึ่งเราเอาวัตถุดิบมาจากพัทลุงครับทานกับลูกตาลที่เชื่อมน้ำตาลทรายแดงแต่ไม่หวานมากครับผม
ค่ะ ว้าว
ตัวแป้งสาคู
อย่างอย่างนี้มันเป็นแค่ฤดูกาลมะ
ใช่ครับฤดูกาลครับแต่เราพยายามหาวัตถุดิบมาให้ขายได้ทั้งปีครับ
โอ้ยดู
อืมอ่ะต่อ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 
อ่ะถ้วยต่อไปเลยค่ะ
จานต่อไปนะครับเป็นเปียกลำไยครับเปียกไก่จากลำพูนช่วงนี้เราจะใช้ลำไยจากลำพูนครับก่อนหน้านี้จะใช้ลำไยจากสวนจันทบุรีแล้วก็มันหมดช่วงลำไยจันทบุรีไปแล้วเราก็ย้ายไปใช้ที่ลำพูนครับเราก็จะคัดเลือกสวนที่ค่อนข้างที่จะออร์แกนิกหน่อยหมายถึงว่าไม่ใช้ยาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นสวนที่มีชื่อในลำพูน
อันนี้ล่ะอันนี้ผมเดาไม่ถูกเลยว่ามันจะมีอะไรอยู่ในนี้อ่ะ
ครับอันนี้เป็นตะโก้มันสีทองนะครับผม
ตะโก้
ข้างล่างก็จะเป็นมันสีทองที่เราคัดมาจากสวนที่นครสวรรค์นะครับผม
โอ้ ยืดยืดเลยอ่ะ
ครับผม
นี่เป็นมันเหรอ
ใช่ครับผม
เป็นมันแต่ว่าเป็นมันที่ จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนปลูกเพราะมันไม่ใช่มันอุตสาหกรรมจะเป็นมันไข่หรือมันสำปะหลังสีทองซึ่งเขาจะปลูกแค่ปีละครั้ง
อืม
ไม่เคยได้ยินมันสำปะหลังสีทอง
ค่ะ ใช่อร่อยมากอันนี้อร่อยมากค่ะ
อ่ะอันนี้ดูออกแหละ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงครับผม
มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงของเราล่ะครับมีความพิเศษยังไงไหมฮะ
ตัวจุดเด่นของเราก็คือข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนเนี่ยคือเราจะใช้กะทิสด แล้วก็เราจะมีเจ้าที่ซื้อประจำเป็นกะทิออร์แกนิก
อืม
คือเราก็จะเน้นเน้นว่าหอมมันธรรมชาติหอมคือกะทิธรรมชาติใช้กะทิแท้ๆอันนี้ขนมตาลค่ะ
อันนี้คือ ขนมตาลครับ
ใช่
ได้ข่าวว่าเปิดร้านมีหน้าร้านแล้วสามารถไปนั่งกินที่ร้านได้ที่ไหนครับยังไงฮะ
อ่าหน้าร้านจะอยู่ตรงเขตราชเทวีครับอยู่ตรงเพชรบุรีซอยแปด
เพชรบุรีซอยแปด
ใช่ครับ
อ่าฮะมันอยู่ใกล้ๆกับอะไรมีไหม
มันอยู่ใกล้กับ
อ่าอยู่เส้นเพชรบุรีตัดกับบรรทัดทองครับ
อือหือ
ครับผม
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงมีปิดวันไหนไหมฮะ
เปิดสิบโมงครับปิดสองทุ่มครับเปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวัน
เอาไว้สีให้เผ็ด